มาจ้ะพวกเธอเหตุมันเกิดจากว่ามีคนถามว่า Chat gpt เปลี่ยนชีวิตแล้วใช้หาเงินยังไงมีตัวอย่างให้ดูหรือเปล่าอ่ะซึ่งตัวอย่างเนี่ยนะคะก็คือผลลัพธ์การใช้ Chat gpt เปลี่ยนชีวิตเนี่ยก็คือเพจของป๊อปทั้งเพจนะตอนนี้เลย ซึ่งถ้าคุณอยู่กับป๊อปมานาน หรือว่าคุณเพิ่งจะมาเจอกัน คุณลองแบบเลื่อนๆดูก็ได้ค่ะป๊อปใช้ Chat gpt มาประมาณเอ่อน่าจะประมาณสองเดือนอ่าประมาณสองเดือน สองสาม เดือนน่ะแต่เขาเปลี่ยนชีวิตการทำงานของของป๊อปไปเลย ซึ่งอ่าช่วยป๊อปทำคอนเทนต์ช่วยป๊อปคิดไอเดีย ช่วยป๊อปหาข้อมูลอ่ะแล้วก็โอ้แค่ทำคอนเทนต์คิดไอเดียนี่ก็ทำเงินไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ซึ่งไม่รู้ว่าจะบอกยังไงอะค่ะว่าใช้เถอะมันอาจจะไม่ใช่ทางตรงค่ะ มันไม่ใช่ Chat gpt เขาไปทำงานให้คุณแล้วก็ได้เงินมาเลย แต่สิ่งที่บ๊อบใช้ก็คือเขาเป็นผู้ช่วย เขาเป็นผู้ช่วยเพื่อที่ให้เราอะไปทำเงินได้ง่ายขึ้น แล้วมันก็เกิดมาจากว่าก็คือบ๊อบอะเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอ่ะเนี่ยเขียนเรื่อง Chat gpt เปลี่ยนชีวิตนะคะอ่ะถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้ยังไม่รู้เลยว่ามันจะใช้หาเงินได้ยังไง เล่มนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มอะค่ะที่บ๊อบอะเขียนประสบการณ์อ่ะเขียนไอเดียไว้ให้ว่าเออเนี่ยแนวทางการใช้ Chat gpt อ่ะ Chat gpt คืออะไรเบสิกเริ่มต้นเลยค่ะแล้วก็ไม่รู้จะบอกยังไงว่าผลลัพธ์เนี่ยผลลัพธ์จากคนที่อ่านหนังสือเนี่ยยังไม่รู้ค่ะแต่ว่าหนังสือเล่มเนี้ยมันถูกเขียนขึ้นมาจากชีวิตจริงของป๊อปมันเกิดจากการที่โอ๊ยป๊อปไปใช้มาแล้วแล้วมันได้ผลลัพธ์แบบนี้จริงๆมันใช้ทั้งทำตัวชิ้นงานเพื่อขายบนขายงานดิจิตอลบนตลาด Etsy มันใช้ทั้งช่วยเป็นผู้ช่วยป๊อปในการทำคอนเทนต์ต่างๆใช้ทั้งฉบับที่คิดไอเดียอ่าไม่รู้จะขายอะไรดีหรือว่าจะต่อยอดยังไงคือเขาเป็นทุกอย่างนะตอนนี้อะค่ะถึงกล้ามาบอกว่า Chat gpt มันเปลี่ยนชีวิตป๊อปจริงๆแล้วมันถึงเกิดมาเป็นหนังสือ อีบุ๊กเล่มนี้หลายคนอาจจะเพิ่งเคยมาเจอกันหลายคนอาจจะแบบว่าเออก็อยากจะรู้ว่ามันจะหาเงินยังไงอยากจะบอกว่าคุณอาจจะยังไม่ต้องซื้อ อีบุ๊กเล่มนี้ค่ะแต่คุณแค่ติดตามช่องทางของป๊อปไว้ก่อนอ่าแค่ติดตามเพจไว้ก่อนมันน่าจะช่วยให้คุณเจอไอเดียในการใช้ Chat gpt ทำเงินได้อีกเยอะมากลองดูก่อนนะคะเนี่ยเดี๋ยวป๊อปเอาให้ดูอันแรกของป๊อปเลยหนึ่ง Chat gpt สร้าง Product Digital Product ให้ป๊อปอ่าไปดูกันถ้าคุณอยู่ในถ้าคุณอยู่ติดตามป๊อปมาอยู่แล้วป๊อปคิดว่าคุณน่าจะเห็นผลลัพธ์ของ Chat gpt อยู่แล้วถูกต้องไหมอ่ะก็คือป๊อปอะใช้ Chat gpt ในการทำอ่าในการทำ Product อ่าแล้วยุคนี้เป็นยุคที่ป๊อปใช้ Chat gpt ในการทำ Product แบบโอ้โหน่าจะเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แล้วก็ marketing ต่างๆ อ่า เนี่ย เนี่ย เอาให้ดูก่อนเลยว่า อันเนี้ยทำ product เป็น Apple Watch Wallpaper อ่า เนี่ย Apple Watch Wallpaper นะคะ นี่คืออันที่บ๊อบ gen ใหม่นะ อ่า เนี่ยคือ นี่คือ Product Apple Watch Wallpaper อ่า งงอะสิ แล้วมัน มันจะไปยังไงต่อ มันใช้อะไรต่อ ก็คือบ๊อบอะ gen รูปภาพเนี้ยค่ะ gen รูปภาพนี้ แล้วก็เอารูปภาพเนี้ยไปขาย อ่า บนตลาด Etsy อ่ะ เอาให้ดู เนี่ย อันเนี้ยคือ step basic อ่ะ เนี่ยยังใช้ไม่ได้ซับซ้อนเลยนะ นี่ ก็คือบ๊อบอะเอารูปภาพที่เราได้มาเนี่ย ไป gen ขาย เอารูปไปใส่ อ่า ไปทำให้มันเป็นสินค้า digital product อันเนี้ยคือเห็นผลลัพธ์จากการใช้ Chat gpt ง่ายๆ ยังไม่ได้ต้องสั่งอะไรเพิ่มเติมเลย แล้ววันนี้ก็มียอดขายเพิ่มนะคะ เมื่อวานนี้ถ้าคุณดูคลิปหรือดูไลฟ์เมื่อวานนี้ เราได้เท่าไหร่ สามโหลด อ่า แต่ตอนนี้คือ สี่โหลดค่ะ อ่า วันนี้คือ สี่โหลดค่ะ ซึ่งแบบฉันเองฉันก็งงเหมือนกัน เอาเป็นว่า เอาเป็นว่า อันเนี้ยคือเปลี่ยนชีวิตแรกแล้ว แต่ก่อนทำงาน digital product เนี่ย กว่าจะเสร็จหนึ่งชิ้น ใช้เวลาผลิตเยอะมาก ถึงตอนนี้ถ้าคุณมี อ่า keyword ง่ายๆ คุณลองลุยเลยค่ะ ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะเริ่มต้นยังไง ก็ลองเลื่อนๆดูนะ ในเพจบ๊อบมีไอเดียให้คุณใช้ต่อยอดเยอะมาก อ่ะ อันนี้ step แรกแล้วนะ อ๋อ แต่ แต่ถ้าอยากจะเข้า Apple Watch Wallpaper นะคะ วันนี้วันสุดท้าย โปรวันสุดท้ายนะคะ ทักไปที่ ไลน์ แอด แอด ครูป๊อปนะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Apple นะคะ แล้วมันจะขึ้นข้อมูลให้คุณ แล้วก็ถ้าสนใจก็รีบลงค่ะ ก่อนที่มันจะขึ้นราคา อ่ะ อันนี้คืออันแรกนะ คือ Chat gpt เปลี่ยนชีวิตอันแรก อันที่สอง เดี๋ยวบ๊อบเอาให้คุณดูค่ะ ว่าบ๊อบใช้ Chat gpt ยังไง เขาช่วยบ๊อบทำคอนเทนต์ค่ะ สมัยก่อนเนี่ยคิดคอนเทนต์กว่าจะได้อันสักอันหนึ่งว่าแบบ เออ ฉันจะทำยังไงต่อ หรือฉันจะต้องทำคอนเทนต์ไปแนวไหนต่อ แล้ว เออ ฉันมาถึงตรงนี้แล้ว คอนเทนต์ฉันควรจะทำอะไร อ่า คนสายทำคอนเทนต์คุณใช้เลยค่ะ ทำไมว่าถึงชอบ Chat gpt จริงๆมันอาจจะมีตัวอื่นที่ดีเหมือนกัน แต่ว่าตอนเนี้ยก็คือบ๊อบรู้สึกว่า เอ้ย โอเค ในการใช้งานหลายๆอย่างมันง่ายค่ะ แล้วก็วิธีการของบ๊อบเนี่ย บ๊อบใช้ว่า บ๊อบอะแคปหน้าจอ อ่า แคปหน้าจอ นี่นี่นี่ แคปหน้าจอจาก จาก จากเพจตัวเอง อ่ะ เนี่ย เนี่ยบ๊อบแคปหน้าจอแบบรูปเพจของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเออเนี่ยช่วงเนี้ย เออคอนเทนต์ป๊อปมันประมาณเนี้ย เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย อ่า มี แล้วก็มีเนี่ย อีกสอง อีกสองรูปเนี่ย ป๊อปก็แคปหน้าจอไปว่าคอนเทนต์ป๊อปมันประมาณนี้ เนี่ย จากคอนเทนต์ในรูปช่วยคิดคอนเทนต์ขยี้ต่อยอดให้หน่อย เขาก็นี่เลยค่ะ เขาก็วิเคราะห์ออกมาเลยค่ะ Insight จากคอนเทนต์ที่ปังในเพจ อ่ะ เนื้อหาที่คนดูเยอะมีสี่โทนหลัก อ่ะ ยังไม่เคยขายของเลย เริ่มจากของที่มีใช้ Chat gpt หาเงินง่ายๆ ขาย ขายดีขึ้นสิบเท่า เนี่ย แล้วก็มาต่อเลย เขาก็มีหัวข้อคอนเทนต์มาให้บ๊อบ ซึ่งบ๊อบมันเอากลับไปทำทีละอันละอันได้เลย ถ้าบ๊อบไม่คิดเยอะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็มันทำให้เพจบ๊อบเติบโตไปเร็วมาก เหมือนที่คุณเห็นเลย มันเพิ่งจะ บ๊อบเพิ่งจะโพสต์ แปดหมื่น ไปเมื่อไม่กี่วัน ไม่กี่ น่าจะเป็นเดือนที่แล้ว ก็เดือนนี้มันอาจจะไม่ได้เร็วเท่าคนอื่นนะคะ แต่ว่าป๊อบถือว่ามันเร็วจากเมื่อก่อนเยอะมากค่ะ ซึ่งตอนนี้มันก็เป็นเดินทางหมื่นสุดท้ายก่อนที่เราจะเข้าเป็นเพจหลักแสน อุ๊ย ตื่นเต้น แล้วถามว่ามัน เอ่อ มันเปลี่ยนชีวิตป๊อบยังไง คือมันเปลี่ยนชีวิตป๊อบเยอะมากค่ะ ป๊อบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยอะ ป๊อบเปิดอะไรไปสักอย่างหนึ่งให้เขาหาไอเดียคิดไอเดียแล้วว่ามีหน้าที่แค่อันนี้ดีทำ อันนี้ไม่โอเค ยังไม่ทำเอาไว้ก่อน ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มขอข้อมูลเพิ่มหน่อย หรือช่วงนี้จะขายอะไรดี หรือแม้แต่เรียนหนังสือ เออ เดี๋ยวให้ดู อันเนี้ยก็คือป๊อบใช้เรียนหนังสือเลยนะ มันจะมีหนังสือ อีบุ๊ก ไม่ใช่ อีบุ๊ก หรอก เป็นหนังสืออยู่เล่มนึง มันเป็นหนังสือการตลาด ซึ่งป๊อปอะ เอ่อ ได้มาจาก อ่า เพจ ได้มาจาก ได้มาจาก เอ่อ ช่อง ช่อง ช่องของครูสักคนหนึ่งอะ เขาพูดถึงหนังสือเรื่องนี้ อ่า เนี่ย เขาพูดถึงหนังสือเรื่องนี้ Based on Advising อ่า หนึ่งเก้าหกหก ซึ่งป๊อปก็ไปตามหา อ่า ครูเขาเอาสรุปมาเนี่ย เนี่ย สรุป สิบ ไอเดีย เออ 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 ของ แอดทอย ของ แอดทอย เสร็จแล้วเนี่ย ป๊อปก็อยากรู้ ป๊อปก็ก๊อปอันที่ แอดทอย เขาทำโพสต์มาเนี่ย เนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ย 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 อ่า เนี่ย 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 พอดดัส เนี่ย อ่า เขาทำโพสต์มาเสร็จแล้วเนี่ย ป๊อปก็ขอสรุปเนี่ย เนี่ย เนี่ย เขาสรุปมาแล้ว ป๊อปขอสรุปอีก ขอสรุปให้หน่อย แล้วก็เนี่ย Chat gpt เขาก็สรุปมาให้ป๊อปอีก สิบ ข้อ เสร็จแล้ว ป๊อปก็ถามเขาต่อว่ามันมี อีบุ๊กไหม ป๊อปอยากเรียนต่อ อยากรู้ข้อมูลต่อในหนังสือ สุดท้าย เนี่ย เขาก็บอกว่า เออ เขาก็เอามาให้เลยนะว่ามันมี อีบุ๊กอะไรบ้าง แล้วป๊อปก็บอกว่า อ่ะ อยากอ่าน อยากเรียนรู้หาข้อมูลให้หน่อย เขาส่งมาเต็มเลย เนี่ย สุดท้าย เขาถามป๊อปว่าอะไร อ่า แสนดีขอเสนอ อ่า เนี่ย เขาขี-เขาก็เอามาให้ ให้ป๊อปดูเลย ซึ่งเขาบอกว่า แสนดีเป็นคู่มือ อ่ะ ใช้แสนดีเป็นคู่มือถอดแนวคิด เสร็จแล้วก็สอนว่าเป็นบทๆเนี่ย เนี่ยเขาสอนมาเป็นบทๆ ซึ่งก็ว่ามันอาจจะไม่ได้ลึกเท่ากับเราไปเจอครูตัวจริงๆเป็นๆนะคะ แต่เพราะว่าเนื้อหาใน อีบุ๊ก อ่ะ ในหนังสือเล่มเนี้ย อย่างน้อยที่ป๊อปอ่านอ่ะ มันก็ได้ประโยชน์มากพอสมควร เออ มันทำให้ป๊อป get ว่า อ๋อ marketing มันต้องเริ่มจากอะไร เราจะต้องดูยังไง อะไรอย่างเงี้ย เออ คือแบบ โห ถ้าจะต้องไป take คอร์ส marketing แบบอย่างเงี้ยก็หลายตังค์นะคะทุกคน แล้วก็กว่าจะเรียนหรืออ่านหนังสือได้ เล่มนึงเนี่ยน่าจะต้องใช้เวลาเยอะมาก อ่านหนังสือเล่มนึงแล้วเป็นภาษาอังกฤษอีกเนี่ย กว่าจะอ่านจบน่าจะเป็นเดือนอะ แต่พอมี Chat gpt เนี่ย ป๊อปให้เขา เอ่อ ช่วยสรุปหนังสือ คือป๊อปไปซื้อหนังสือมาก่อน ซื้อหนังสือมาแล้วป๊อปก็ถ่ายรูปแต่ละหน้าเหมือนแบบถ่ายรูปทีละบทอะค่ะ แล้วก็เอาขึ้นให้ Chat gpt อ่าน แล้วก็สรุปออกมาแล้วมาสอนป๊อปด้วย คุณเข้าใจใช่ไหม <laughs> เออ นี่อะไม่เปลี่ยนชีวิตได้ไง ป๊อปถึงบอกว่าอันเนี้ยแหละมันใช้เถอะ Chat gpt มันเปลี่ยนชีวิตคุณจริงๆ แค่คุณใช้มันแล้วคุณจะค่อยๆ get ไอเดียไปเรื่อยๆอะค่ะ ว่าคุณจะใช้มันยังไง เออ คุณจะใช้มันแบบไหน เดี๋ยวไว้ป๊อปจะมาแชร์ให้เรื่อยๆนะคะ ว่า Chat gpt กับชีวิตประจำวันมันช่วยให้คุณสบายขึ้นได้ยังไง แม้กระทั่งป่วย หรือแม้กระทั่งแบบ อ่า ไปซื้อยาวิตามินนะคะ เขาก็ถ่ายรูปแล้วก็ถามว่าในวิตามินทั้งหมดเนี้ยอันไหนเหมาะกับเรา อย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวไว้ป๊อปมาแชร์ให้ อ่ะ เนี่ย ลองดูนะคะ มันเริ่มมาจากคำถามที่นักเรียนถามของ อีบุ๊กเล่มนี้ อ่า ว่า อืม ใช้ยังไง มีผลลัพธ์ของคนใช้ไหม ซึ่งผลลัพธ์เนี่ย อยากจะบอก <laughs> ก็ไม่รู้จะไปขอยัง คือไม่เคยไปตามขอนักเรียนว่าอ่านแล้วเป็นยังไง ใช้แล้วหรือยัง แต่ที่แน่ๆ รู้ว่าเล่มเนี้ย มันจะช่วยให้คุณน่ะ มีไอเดียเพิ่มขึ้นแน่นอน เนี่ย เนี่ย มันช่วยให้คุณมีไอเดียในการใช้ Chat gpt ค่ะ แต่ถ้าคุณใช้คล่องอยู่แล้ว คุณเก่ง เอ ไอ อยู่แล้ว คุณไม่จำเป็นค่ะ คุณเลื่อนผ่าน อีบุ๊ก นี้ไปเลยค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นมือใหม่ อ่ะ แล้วคุณอยากจะลองใช้ อ่ะ ก็ เนี่ย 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 เอาให้ดูเลย ก็มันจะช่วยให้คุณแบบเข้าใจ Chat gpt มากขึ้นนะคะ เนี่ย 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 เริ่มต้นรู้จัก Chat gpt เลย อ่ะ พาร์ทสอง ก็คือใช้ Chat gpt ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นทันที อ่ะ มีความกับ Chat gpt เขามีแบบไหนบ้างอะไรยังไงบ้าง อ่ะ แล้วก็นี่ค่ะ หาเงินจาก Chat gpt แบบไม่มีต้นทุน ใช้ Chat gpt เป็นพลังหลังบ้าน อ่ะ ชีวิตลื่นไหล ตั้ง Chat gpt เป็นผู้ช่วยเฉพาะ อ่า เนี่ย เอาแค่นี้ อันนี้คือเทคนิควิธีการที่ป๊อบใช้แล้วป๊อบรวบรวมมาให้สำหรับมือใหม่ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ไม่มีไอเดียในการใช้งานใดๆเลยอะไรเงี้ย ก็ลองทำความรู้จัก Chat gpt ผ่าน อีบุ๊ก เล่มนี้ดูก่อนก็ได้นะคะ อ่ะ ตอนนี้ยังเป็นโปรอยู่นะคะ สี่ สี่ร้อยแปดสิบแปด บาท อ่า ตอนนี้ยังเป็นโปรอยู่ ซึ่งจะบอกว่าคุ้มเถอะ เพราะว่าป๊อปอะเอาจากว่า เออ มันเปลี่ยนชีวิตป๊อปจริงๆ ป๊อปแค่สรุปมาไว้ให้ ถ้าใครที่แบบว่าอยากจะลองเริ่มกับ เอ ไอ สักตัวหนึ่ง ก็เริ่มที่ Chat gpt นี่แหละ แล้วก็สนิทกับเขา คุณจะได้ไอเดียไปต่อ พอคุณเริ่มจาก Chat gpt ตัวที่หนึ่งได้ คุณจะไปใช้ตัวสอง ตัวสาม ตัวสี่ มันจะง่ายขึ้นแล้วค่ะ อ่า ลองดูนะคะ แต่ถ้ารู้อยู่แล้ว ข้ามผ่านเลย ลุยแบบที่คุณเป็น ทำแบบที่คุณถนัด แล้วก็โกยเงินอย่างเดียว อ่ะ แต่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ พิมพ์เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ และเดี๋ยวจะหาเทคนิคไอเดีย Chat gpt กับชีวิตประจำวันแบบบ้านๆ มาให้พวกคุณไว้เป็นไอเดียว่าใช้แบบไหนใช้ยังไงได้บ้าง ดีไหม อ่า โอเค ไปค่ะทุกคน ถ้าสนใจ อีบุ๊ก ก็พิมพ์ สี่แปดแปด ไปที่ ไลน์ แอด แอด ครูป๊อป ถ้าสนใจคอร์ส Apple Watch ก็พิมพ์ Apple Watch ไปที่ ไลน์ แอด แอด ครูป๊อป เหมือนกัน อ่ะ ไปค่ะ ขอบคุณมากที่เราได้มาเจอกัน บ๊ายบาย